ว้าวสกูตเตอร์มีให้ขี่เยอะแยะเลยนะในเมืองสกูตเตอร์ในสงกรานต์ตะวันตกดินพอดีครับแล้วก็แบบเห็นวิวของทะเลสาบสงขลารอเพื่อนที่เรียนม.ราชภัฏสงขลาทุกคนบิสมิลลาห์ทุกคน สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:30 นะไม่เช้าแหละน่าจะสายแล้วทุกคนมาปริ้นเอกสารมาปริ้นเล่มรายงานนะจะส่งที่มหาลัยเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวเราไปมอกันนะ ชาตัวสุดท้ายละที่ผมจะไปส่งให้อาจารย์แล้วก็น่าจะจบปี3/1ครับเดี๋ยวเราไปส่งงานที่คณะกันนะครับ Let's go เข้ามอแล้วครับทางรถผ่านนะต้นไม้แบบโอ้โห บรรยากาศดีอ่ะ ชอบมหาลัยที่นี่ครับเพราะว่าบรรยากาศ ต้นไม้สีเขียวนะ โอเคเดี๋ยวเราไปตึกคณะวิทยาการสื่อสารกันนะทุกคน ตอนนี้ผมมาถึงที่คณะวิทยาการสื่อสารแล้วนะครับคณะที่ผมเรียนอยู่แหละทุกคนนี่ตึกคณะของเรานะตึกส้มเลยไอ้ปิดหน้าซะจำไม่ได้เลยแนะนำตัวหน่อยครับ
นิดาเอง <laughs> สวัสดีค่ะชื่อนิดาค่ะ วันนี้เรามาส่งงานใช่ งานชิ้นสุดท้าย
ตึกคณะบรรยากาศตึกคณะตอนปิดเทอมนะทุกคน โล่งมากช่วงนี้ช่วงปิดเทอมนะแล้วก็จะเปิดเทอมอีกทีประมาณ15พฤศจิกาครับทุกคนเดี๋ยวเราไปส่งงานกันพี่อาร์ตเจ้าหน้าที่ครับ นี่กล่องส่งงานอาจารย์สมัชชา โอเค ส่งงานเรียบร้อยครับผมนิดาไปก่อนนิดาฝากสลามเฟียนกับนายด้วยนะ <laughs> บาย เดี๋ยวกินข้าวกันนะข้าวเช้ายังไม่กินเลยแล้วก็แบบควบทีเดียวนะข้าวเช้าข้าวเที่ยงนู่นเดี๋ยวเราข้าวมาแล้วเนี่ย ไข่เจียวซุปเนื้อครับโรตีเมโลครับชาดำ บิสมิลลาห์ อร่อยมากหิวด้วยแหละ กินข้าวกันนะครับ
Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know.
อันนี้จะเป็น
I swear it will get easier.
ฟอนต์ ที่เขาเรียกว่าต้องเสียเงินครับ ก็มาอ่านคนแล้วก็มาสอนน้องกวงนะครับแล้วก็มาสอนการตัดต่ออะไรแบบนี้ครับผมแล้วก็น้องกวงก็ขยันมาก
โอ้เก่งมาก
พี่อาร์ ฝากติดตามช่องอะไรครับ
ฝากติดตามช่องอะไรดีเขาช่องอัศวินด้วยนะ
อัศวิน
ใช่แล้วโปรโมทเพจ
ขึ้นตรงนี้
อุ้ย
แล้วก็มาสอนร้านยาร้าน PN Pharmacy เนาะสาขาหนึ่ง
นี่ก็จะเป็นคลิปที่เรามาสอน
มาสอนภาษาอังกฤษครับนี่ก็สอนเด็กนักเรียนเสร็จแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นตลาดโต้รุ่งปัตตานีครับแล้วก็มีสอนพิเศษน้องนักเรียนก่อนจะไปหาดใหญ่นะครับทุกคน1 ชั่วโมงครึ่งต่อวันครับก็จะเป็นน้องป.6 นะน้องกวางเมื่อกี้น้องเขาตั้งใจเรียนมากทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปหาดใหญ่ละ นี่บรรยากาศปัตตานีบ่าย 3นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะไปที่หาดใหญ่นะครับ คาดว่าจะขับรถยนต์ไปแล้วก็น่าจะถึงประมาณ5 โมงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูว่าสงขลาโนแพนเป็นอย่างไรนะ Let's go ไปปัตตานีฮ่าฮ่าฮ่า ปัตตานีน่าเที่ยวมากนะทุกคน
Loving can hurt.
เผื่อดีเซล600ครับ ฝากติดตามช่องเที่ยวไปเรื่อยด้วยนะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับไป subscribe เที่ยวไปเรื่อยแล้วก็เขารับถ่ายรูปด้วยนะทุกคน
เพิ่งสร้าง
<laughs> ดูดิ นี่ก็ Luxury แล้วก็เที่ยวไปเรื่อยโลโก้อยากจะฝากอะไรกับคนดูหน่อยไหมครับ
ฮะฝากติดตามด้วยนะครับพอดีว่าเพิ่งทำยังไม่ลงคลิปยังไม่ลงคลิป
โอเคเจอกัน เดินทางปลอดภัยครับผม มาชิดอยู่ด้านหลังนี้ แล้วมาเสร็จแล้วนะทุกคน เวลา4 โมงเย็นแล้ว เวลาเราแบบได้ละหมาดแล้วนะรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีเลย มีรถเยอะครับที่นี่รถเยอะมากเลย ขับรถกันนะทุกคน
When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold. When your dreams all fail.
ผมอยู่ที่สงขลาแล้วนะครับทุกคนอยู่หน้ามอนะทุกคนมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเดี๋ยวจะบอกว่าแบบฝนตกพอดีนะเวลามาที่นี่ก็แบบฝนตกพอดีเลยบรรยากาศสงขลาตอนนี้ ว้าว บรรยากาศสงขลานะครับรอเพื่อนที่เรียนมราชภัฏสงขลาทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินตลาดด้านในกันนะครับอ๋อ
แล้วก็แบบพัฒนาผลิตภัณฑ์ออกมาอาจารย์
พัฒนาผลิตภัณฑ์ใช่ไหม
เพื่อนมาจากมอปัด
สวัสดีครับอาจารย์ อันนี้คือนักศึกษาประดิษฐ์เองเหรอครับ
อันนี้มีไส้
จิ้ม
โอเค
อ่ะ
ซอสเพิ่มได้นะ
ขอบคุณ
เพราะจริงๆข้างในก็มี
จากนักศึกษา
ใช่จากนักศึกษาพระธรรมชนครับ
บิสมิลลาห์ทุกคน
อ่า
อร่อยอร่อยเอ้ยบ๊ายบายครับ
แต่ ต้องชิมมาถึงเนี้ย
เขาเรียกว่า
เต้าหู้ไข่ขาว
เต้าหู้ไข่ขาว
ออร์แกนิกเพื่อสุขภาพล้วนๆเลยนี่
อ๋อ
ต้องชิมค่ะมาที่นี่ต้องชิมนะครับ
จริงเหรอ <laughs> มาแล้วให้สุดบิสมิลลาห์ 4 5 6
อะไรต้องชิม อันนี้ราคาขายมัดเท่า
12 บาท
วันนี้
ชิ้นหนึ่ง 12
โอ้
ชื่อบาสนี่สมาชิกในกลุ่ม
ว้าว
สวยไหม
กลุ่มบาร์เพิ่งส่งงานตอนสุดท้ายแล้วก็มานี่เลยก็คือแบบปิดเทอมอย่างเป็นทางการ
ยังไม่ได้หยุดเลย
ตลาดนี้จะมีทุกๆวันพฤหัสใช่ไหมฮะทุกคนก็
ใช่จ้า
มากันได้นะใครอยู่สงขลาละแวกนี้นะครับผม
แต่ว่าถ้าปิดเทอมไม่มีนะก็คืออาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายแล้วเพราะว่าอาทิตย์หน้าจะเด็กจะสอบเสร็จแล้ว
อ๋อ โอเค ก็ประมาณนี้นะพามาดูคร่าวๆแหละจริงๆมันมีตลาดตรงนู้นสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันจะมาจากโซนภาคใต้ตอนบนอะ
อ๋อจริงเหรอ
แบบเด็กตรังเด็กกระบี่เด็กสตูลอะไรแบบเนี้ยก็จะมาเรียนที่นี่
อ๋อ ก็คือแบบเด็กตอนนี้เราอยู่กันที่สงขลาแล้วนะครับว้าวดูดิ ชื่อร้านอะไรนะครับ
ร้านซาน
ร้านซาน นี่ก็จะเป็นน้ำหอมนะครับทุกคนธีมร้านเขาดีมากอ่ะการตกแต่งต่างๆแต่ละอันอ่ะมันมีกลิ่นที่แบบ ฉีกออกไปแหละว่าแนวนี้แนวนี้ตุปะนะครับตุปะ อันนี้เจลด้วยอ๋อว่าใครสนใจสามารถติดตามทางไหนได้บ้างครับ
ตอนนี้มีนามบัตรนะคะ ซานสงขลาค่ะ สามารถติดตามได้เพจ
อ๋อ
Facebook
ซานสงขลาใช่ไหม
IG แล้วก็ Line Official หรือว่าเพจ
อ๋อ
ร้านซานสงขลาได้เลยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ ปิดกี่ทุ่มนะพี่6:30อยู่ได้อีกครึ่งชั่วโมงบรรยากาศดีเกิน ดูดิ เห็นปะ ตะวันตกดินพอดีครับแล้วก็แบบเห็นวิวของทะเลสาบสงขลา มีเรือด้วยนะครับเป็นทะเลสาบสงขลาเลยอันนี้กับกาแฟส้มครับ
เธอสั่งอะไรนะ ชาพีชฉบับคนไม่กินกาแฟ
รู้ปะ กาแฟส้มนะเดี๋ยวเรามาชิมบิสมิลลาห์ เข้มข้นมากอยากจะให้ทุกคนลองมานะเพราะว่ามาสงขลาทั้งทีเนี่ยถามแบบคิมมารู้จักกับเราได้ไงนะแรกๆคือเรื่องมีอย่างนี้ทุกคนผมไปสมัครค่ายของเยาวชนเรียกว่า RDPB Camp RDPB Camp ก็คือค่ายเกี่ยวกับเยาวชนอนุรักษ์สิ่งแวดธรรมชาติสิ่งแวดล้อมทีนี้วันนั้นก็ส่งประกวดแข่งปรากฏว่าติด
อนุรักษ์ธรรมชาติ เราผ่าน20ทีม
20 ทีมก็เขียนโครงการไม่หลับไม่นอนอ่ะมีสตีฟเอ็ดดิงซบรีอะไรเงี้ยปรากฏว่าส่งแข่งปุ๊บมีรายชื่อเขาทีนี้ก็มาที่อีสานเลยค่าย
20 ทีม
RDPB Camp นี่แหละทุกคนที่
ก็คือมีคลิปอยู่แล้วที่ว่าไปสกลนครที่เราไปสกลนคร
มีใครยังไม่ดูก็กดปุ่มไอมุน
<laughs> ไออยู่ไหน
บนขวาตรงนี้ นี่ไปก่อนนะครับขอบคุณครับอ๋ออันนี้จะเป็นอะไรอะคิมคนในพื้นที่
ตอรี่อ่ะ
อ๋อ exhibition เพื่อให้เกิดจินตนาการต่อยอดความคิดนั่นเองโอ้มันมีหลายแนวมากเลยอะดูดิทุกคนสวยมากมันมีศิลปะนะอันนี้คิมนะก็ไปติดตาม IG ได้ทุกคน จะบอกว่าสงขลาคาเฟ่มากคาเฟ่เหมือนกันมี
ที่มันมีบาร์ข้างหลัง
อ๋อมีบาร์ใช่ปะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลานจอดรถในเมืองเก่าสงขลานะว่าจะว้าสกูตเตอร์มีให้ขี่เยอะแยะเลยนะในเมืองสงขลานะทุกคนก็มาขี่กันได้นะครับนี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาสกูตเตอร์ในสงขลานะทุกคนก็มาขี่กันได้นะครับ นี่ไง ได้แล้วได้ละเดี๋ยวเราไปขับในเมืองเก่าสงขลากันนะครับทุกคนดูนะทุกคน อู้แรงมาก
ระวังรถชน
เมืองเก่าสงขลา ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่สี่แยกวัดเลียบนะทุกคนแล้วก็ดู <laughs> สี่แยกอะไรนะ
ไม่รู้เราเรียกว่าสี่แยกวัดเรียกว่ามีวัดอยู่ตรงนี้
โอเค แล้วก็จะมีคาเฟ่นะครับทุกคนดูน้องเขาดิแต่งกายแบบเป็นผีฮาโลวีนนะ
ใช่มันจะมีแบบเขาเล่นบอร์ดเกม
ไม่ไหว <laughs> ที่ขับสกูตเตอร์นะครับผมร้านแบบธีมช่วงนี้เป็นธีมฮาโลวีนด้วยนะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านชาบ้านบังจังหวัดสงขลานะครับทุกคนไวมากเพิ่งสั่งเอง
แต่น่าจะล้างมันต้องล้าง
ใส่ story เสร็จปุ๊บแล้วก็อาหารก็มาแล้วนี่ข้าวผัดทะเลนะแล้วก็อันนี้เป็นเมนู
เมื่อก่อนมันเคยชื่อว่ามาม่าผัดบ้านบังแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นมาม่าผัดปกติแล้ว
นี่ก็จะเป็นปังชุบแป้งใช่ปะ
ใช่
ไก่ป๊อปนะเมนูขึ้นชื่อที่นี่บิสมิลลาห์ทุกคน อร่อยมากไก่ป๊อปที่นี่เขาว่าอร่อยนะ feel เหมือนอยู่ต่างประเทศอะ feel ได้เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะใครชอบวิดีโอนี้ฝาก subscribe ด้วยนะครับตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะทุกคนตอนนี้เวลาประมาณ สองทุ่มยี่สิบ นาทีครับผมร้านนี้นะฝากเป็นร้านหนึ่งนะที่แบบบรรยากาศดีมากอะแล้วก็อาหารอร่อยเนาะ ตอนนี้เวลาประมาณ สามทุ่มสามสิบสี่ นาทีทุกคนอยู่ที่หน้าเซเว่นปตท.สนามบินนะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อเขาเรียกว่าซื้อ M150 ทุกคนขับรถเพราะว่าขับรถดึกอ่ะมันอันตรายนะเวลาขับรถเราง่วงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไป ซื้อ M150 กันนะครับ กินตอนเวลา สามทุ่มครึ่ง แล้วก็เราต้องขับรถกลับปัตตานีอ่ะซึ่งมันประมาณ100 กว่าโลนะต้องกินอ่ะ รู้สึกกระปี้กระเป๋าเลย ไปขับรถเดี๋ยวผมไปสนามบินละตอนนี้ผมก็อยู่ที่อากาศยานหาดใหญ่นะครับหรือว่าสนามบินหาดใหญ่นั่นเองทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าผมจะบินไปไหนแล้วก็ไม่ต้องถามด้วยผมไม่บอกขอบคุณครับอยู่ในสนามบินแล้วนะทุกคนก็ใครชอบวิดีโอนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะมาสนามบินผมจะไปไหนต่อรอติดตามดูนะครับผมว่าผมจะไปไหนนะแล้วก็ทีนี้จะไปหาที่นั่งก่อนตอนนี้เหนื่อยมากเป็นการแบบว่า สงขลา no plan นะลงถึงแล้วนะคนน่าจะไปอุมเราะห์กันนะครับบรรยากาศสนามบินประมาณเวลา 4 ทุ่มนะครับตอนนี้เอาเป็นว่าผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มานะครับ สำหรับคลิปนี้บาย
Back when I was 18, we used to live in daydreams. Then woke up in our 20s. Life passed us by so quickly. Said I'd put you above me, but been so